ด้านหน้าเก้าอี้ของท่านนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ประจำนะครับ
ยินดีต้อนรับผู้ตรวจการกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นของท้องถิ่น และสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ตครับสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ความข้อมูลทั่วไปของ Kathu นะครับ Kathu มีพื้นที่ทั้งหมดที่เราทำโครงการมา โครงการเดิมที่เทศบาลโรคให้แก่สุนัขและแมวในพื้นที่ ลดภาระค่าใช้จ่ายสัตว์เลี้ยง เพื่อให้เทศบาลเมือง Kathu เป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขและแมว ทั้งที่มีเจ้าของและไม่มีเจ้าของ ด้วยการเสริมควบคุมอัตราการเกิดของสุนัขและแมว โดยการผ่าตัดทำหมันและแมวที่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า มีสุนัขมีเจ้าของ 1,617 139 ตัว แมวมีเจ้าของ 1,300 ก็มีรวมกันก็ประมาณ
อ้อวดี สุนทรวิภาตค่ะ ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอันดามันค่ะนะคะก็จะมีจังหวัดภูเก็ต ตรัง กระบี่ ทรงห่วงใยในปัญหาของโรคพิษสุนัขบ้านะคะ แล้วก็เห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ย
ผมอยากจะนำเรียนให้ว่า เราดำเนินการเริ่มต้นโดยความ ทางเราก็เลยก็บอกว่าทำไมเกิดจากอันนั้น แล้วก็ทางเราเองเรา